อุ้มน้องไหมอุ้มน้องไหม อุ้มน้องไหมอุ้มมานั่งมา เด็กรักน้องอะคะน้องหายใจไม่ออก นี่ รักน้องดูเบาๆเบาๆนะคะ อ้า เบาๆนะคะเบาๆนะคะ
We are India, we are India, we are India.
いいよいいよいいよちゃんも一緒に一緒に一緒に抱っこ抱っこしてเบาๆนะคะเอริกเบาๆ โอเคน้องอึดอัดละไอ้คืนคืนคุณแม่มาคืนคุณแม่นะคะ คือคือคือเบาๆน้องไม่เอาน้องงง อ่ะเด้งเด้ง dance dance จุนจุน